ผมจะพูดแบบนี้นะครับว่าสำหรับทาวน์โฮมหลังมุมแล้วนะครับคนที่ตั้งใจซื้อบ้านหลังมุมเนี่ยเขาก็คิดไว้นะครับว่าด้านข้างมีที่จอดรถเขาคิดเสมอว่าด้านข้างเนี่ยคือที่ดินของเขาบ้านหลังกลางนะครับสามารถจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคันคุณผู้ชมนะครับจอดรถขวางหน้าบ้านได้หนึ่งคันซึ่งเป็นรถของตัวเองห้ามเลยเขตเพื่อนบ้าน สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวงานของเราหรอกนะครับแต่ผมอยากจะเล่าประสบการณ์เรื่องปัญหาที่จอดรถในหมู่บ้านนะครับยิ่งเป็นทาวน์โฮมหลังกลางแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าทุกหมู่บ้านมีปัญหาแน่นอนนะครับต้องบอกงี้นะครับว่าการที่เราเนี่ยซื้อบ้านทาวน์โฮมหลังกลางนะครับเราก็หวังว่าเราจะมีรถยนต์นะครับประมาณหนึ่งคันนี่แหละจอดสบายๆในตัวบ้านจอดในหน้าบ้านสบายๆนะครับพอเราเริ่มโตขึ้นเริ่มมีลูกครอบครัวเริ่มขยายจากบ้านหนึ่งมีหนึ่งครอบครัวก็จะเป็นบ้านหนึ่งสองครอบครัวก็จะอาจจะมีรถสักสองคันหรือบางบ้านอาจจะมีรถสามคันก็จึงเป็นปัญหาสำหรับทาวน์โฮมที่มีอายุมากๆทาวน์โฮมที่มีอายุมากๆเนี่ยจะมากตามรถด้วยอ่าไม่งงนะผมต้องบอกงี้นะครับว่าเวลาคุณไปซื้อทาวน์โฮมเนี่ยที่โครงการใหม่ๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือเป็นครอบครัวเดี่ยวที่เข้าไปซื้อบ้านแล้วก็มาอยู่อาศัยแรกๆก็อยู่กันสบายๆชิลๆไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องที่จอดรถแต่พอลูกของเราเริ่มมีลูกหรือเริ่มมีญาติมาอยู่ด้วยหรือเริ่มมีเพื่อนบ้านมาอยู่เต็มๆนะครับในส่วนนี้จะเริ่มมีปัญหาเรื่องที่จอดรถแล้วเมื่อโครงการอายุผ่านไปผมบอกให้เลยนะผ่านไปประมาณห้าปียังไงคุณก็ต้องเจอปัญหาที่จอดรถบางโครงการขายหมดภายในปีเดียวปีต่อไปก็มีแล้วนะครับยังไงก็มีนะฮะผมก็พูดได้เต็มปากว่าผมเองเนี่ยก็เคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับผมมีบ้านนะครับอยู่ในทาวน์โฮมอยู่ในโครงการที่เป็นทาวน์โฮมไม่ว่าทาวน์โฮมไม่ดีนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับดีเหมือนกันแต่ถ้าทุกคนอยู่ในระเบียบเนี่ยจะดีมากเลยทีนี้ปัญหาเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่ออายุโครงการผ่านไปเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีนิติบุคคลที่เข้มแข็งมีกฎระเบียบที่ชัดเจนแล้วก็ทุกคนอยู่ภายใต้กติกาเดียวกันและบังคับใช้เท่าเทียมกันสิ่งเหล่านี้จะมีปัญหาน้อยลงทีนี้ต่อมานะครับยังมีบางหลังที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนน้อยของโครงการแล้วกันนะครับเป็นคนที่ซื้อบ้านหลังมุมหลังมุมประมาณนี้อ่ะผมขอยกตัวอย่างประมาณนี้หลังมุมหรือหลังที่ผมยืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าหลังมุม อ่ะ ผมจะพูดแบบนี้นะครับว่าสำหรับทาวน์โฮมหลังมุมแล้วนะครับคนที่ตั้งใจซื้อบ้านหลังมุมเนี่ยเขาก็คิดไว้นะครับว่าด้านข้างมีที่จอดรถเขาคิดเสมอว่าด้านข้างเนี่ยคือที่ดินของเขาแต่จริงๆไม่ใช่นะครับที่ดินด้านข้างตรงนี้เป็นพื้นที่ของส่วนกลางซึ่งพื้นที่ของส่วนกลางตรงนี้นะครับส่วนกลางเป็นเจ้าของคุณผู้ชมพอส่วนกลางเป็นเจ้าของแล้วเป็นไงคนที่ไหนก็สามารถมาจอดได้แต่กล้ามาจอดหรือเปล่าเวลาคุณซื้อหลังกลางแต่คุณไปจอดด้านข้างของบ้านหลังมุมอีกหลังหนึ่งที่ไม่ใช่ของคุณในตัวของคุณเองก็รู้สึกว่าเกรงอกเกรงใจแล้วกลัวละกลัวเขาจะว่าเราเกรงใจเขาหรือบางทีคนที่ซื้อบ้านหลังมุมก็เอารถของตัวเองมาจอดด้านข้างก็มีเช่นเดียวกันในส่วนนี้ผมบอกให้เลยนะครับความผิดถูกเนี่ยถ้าพูดตามกฎหมายแล้วไม่มีใครสามารถจอดได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้านหลังมุม หรือคนที่อยู่บ้านหลังกลางแล้วมาจอดก็ไม่ได้ ไม่มีใครจอดได้ แต่ในทางที่ของคนที่ซื้อบ้านหลังมุมเขาก็คาดหวังนะครับคุณผู้ชมคาดหวังว่าเขาเนี่ยมีบ้านติดพื้นที่ด้านข้างเขาก็อยากจะมาจอด ในส่วนนี้จะมีหลายประเด็นอยากให้เข้าใจประมาณนี้ก่อน ทีนี้พอเราอยู่ร่วมกันแล้ว กติกาในนิติบุคคลเนี่ยเราสามารถเขียนขึ้นมานะครับโดยตั้งคณะกรรมการแล้วก็เข้าประชุมนะครับเป็นวาระ สมมุติว่าคุณเปิดประเด็นเลยนะครับในวาระที่หนึ่งก็ได้ บอกว่าบ้านหลังกลางนะครับสามารถจอดรถหน้าบ้านได้หนึ่งคันคุณผู้ชมนะครับจอดรถขวางหน้าบ้านได้หนึ่งคัน ซึ่งเป็นรถของตัวเอง ห้ามเลยเขตเพื่อนบ้านขออนุญาตอย่างคันนี้ อ่ะขออนุญาตแบบถ่ายออกห่างๆแล้วกันนะครับอย่างหลังนี้นะครับสามารถจอดได้เลยนะครับหนึ่งคันหน้าบ้านตัวเองไม่เป็นไร แต่คุณรู้ไหมว่าพอนานๆผ่านไปแล้วหนึ่งคันตรงนี้มันอาจจะไม่พอคุณอาจจะมีคันที่สองเพิ่มขึ้นอ่ะคุณก็จอดในบ้านในบ้านหนึ่งนอกบ้านหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมีคันที่สามล่ะมีคันที่สี่ล่ะจะเป็นปัญหาแล้ว ดังนั้นผมบอกให้อย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาเมื่อคุณตกลงกันประชุมกันแล้วนะครับว่าเรานะครับจอดในบ้านหนึ่งหน้าบ้านหนึ่งทุกอย่างคือจบตรงนี้ต้องเคารพกติกานะทุกซอยทุกหลังจะต้องปฏิบัติเหมือนกันหมดไม่ใช่ซอยนี้จอดหน้าบ้านฝั่งซ้ายฝั่งเดียวฝั่งขวาห้ามจอดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ากติกามีเป็นของส่วนกลางนะครับจะบังคับใช้ซอยนี้ซอยนั้นผมว่าไม่ได้ผมคิดว่าใครหลายๆคนก็คงเจอนะครับทีนี้ต่อมาผมพูดต่อเลยว่าทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงล่ะสำหรับพื้นที่จอดรถของส่วนกลางผมแนะนำให้แบบนี้นะครับในส่วนของ พื้นที่ส่วนกลางของหลังมุมตรงตรงนี้นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ของโครงการอยู่แล้วในส่วนนี้ควรที่จะนำมาเป็นสถานที่ให้บริการจอดรถรายเดือนหรือเป็นเช่าที่จอดรถรายเดือนนะครับในส่วนของโครงการนี้เขาจะมีป้ายทะเบียนปักอยู่เลยคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตติดป้ายทะเบียนไว้ก่อนอืม อ่าด้านนี้ไม่เห็นเขียนด้านนี้เลย ที่จอดรถรายเดือนคุณผู้ชมมีเลขทะเบียนด้วยเห็นไหมจะเป็นทะเบียนประจำหลังเลยคุณผู้ชมในส่วนกลวยเนี่ยต่อต่อไปยาวไปถึงนู่นเลยคุณผู้ชมเห็นไหมจะมีทะเบียนระบุอยู่เลยนะครับว่าเป็นที่จอดรถของทะเบียนอะไรเนี่ยครับตลอดแนวเลยคุณผู้ชมไปยันนู่นเลยนู่นยาวไปนู่นเลยสุดนู่นเลยเห็นไหมทีนี้ในส่วนนี้นะครับผมบอกอย่างนี้นะครับว่าตรงนี้พอเราให้มาเช่าเสร็จปัญหาจะอยู่ตรงที่ว่าแล้วใครมีสิทธิ์เลือกได้บ้างผมแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับเพื่อความยุติธรรมนะคนที่ซื้อบ้านทาวน์โฮมหลังมุมที่ใกล้กับพื้นที่ที่ให้เช่าคุณมีสิทธิ์เลือกได้ก่อนในมุมมองผมนะคุณมีสิทธิ์เลือกได้ก่อนเพราะว่าใกล้กับบ้านคุณแต่ถ้าเขาเปิดโอกาสให้คุณเลือกแล้วคุณไม่เลือกนะครับคนอื่นก็สามารถมาเลือกได้ดังนั้นในส่วนนี้แนะนำนะคนที่มีความคาดหวังแล้วซื้อบ้านทาวน์โฮมหลังมุมแล้วอยากจะมีพื้นที่จอดรถข้างๆจัดตั้งนิติเปิดให้บริการเช่าจอดรถรายเดือนเลยให้คนที่บ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยที่บริเวณนั้นเลือกก่อนไม่ใช่บ้านคุณอยู่ซอยหนึ่งแต่คุณไปจองซอยสิบแบบนี้ลำบากทั้งคุณลำบากทั้งเพื่อนบ้านซอยสิบด้วยดังนั้นใครที่อยู่ใกล้เลือกก่อนถ้าคุณไม่เลือกคนอื่นเลือกประมาณนี้นะครับที่จอดรถตรงนี้นะครับเป็นให้เช่ารายเดือนและจะต้องจ่ายล่วงหน้าหกเดือนย้ำนะหกเดือนถามว่ายุติธรรมไหมผมบอกว่ายุติธรรมนะจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันคุณรู้ไหมว่าที่จอดรถตรงนี้นะครับ แต่ก่อนนะผมเคยถามนะครับลูกบ้านในหมู่บ้านนี้นะครับซึ่งต้องบอกงี้นะครับว่าเขาบอกว่าจะมาจอดรถตรงนี้เนี่ยก็กลัวกลัวว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านช้าคนอื่นจะมาจอดแทรกก็กลัวเดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะมาจอดทับที่ของเราจะทะเลาะกันแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวเลยมีที่ประจำคุณไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแย่งที่จอดรถของคุณคุณไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงถูกไหมฮะเช่าจ่ายล่วงหน้าหกเดือนรู้ไหมว่าเดือนละเท่าไหร่อ่า ผมบอกไปคุณอาจจะตกใจว่าอุ๊ยมันแพงแต่ผมบอกเลยนะครับว่าหมู่บ้านนี้นะครับให้เช่าคันละต่อเดือนที่จอดรถคือเดือนละ หนึ่งพัน บาทจ่ายล่วงหน้าหกเดือนก็คือ หกพัน บาทยุติธรรมมุมมองผมคือยุติธรรม หนึ่งพัน บาทตรงนี้ถ้าคุณมองว่าแพงคุณไม่ต้องเช่าแต่ถ้าคุณมองว่ามันถูกไปผมคิดว่ามันไม่ได้ถูกไปมันกำลังดีในมุมมองผมนะถ้าเช่าเดือนละห้าร้อยได้ไหมก็ได้สุดท้ายแล้วอยู่ที่มติของนิติบุคคลอยู่ที่มติของกรรมการหมู่บ้านและอยู่ที่มติของลูกบ้านว่าจะคิดเท่าไหร่นะครับ ถ้าบางคนสมมุติมีทาวน์โฮมหลังกลางหลังเดียวถามว่าหนึ่งหลังให้เช่าสามารถเช่าได้กี่คันผมบอกเลยว่าให้ได้หนึ่งคันย้ำเลยนะหนึ่งคันห้ามเกินเพราะว่าไม่อย่างนั้นคนที่มีทาวน์โฮมหลังกลางเขาก็จะมาเช่าที่จอดรถเต็มไปหมดเลยจะไม่จอดบ้านตัวเองเลยบางทีบ้านตัวเองไม่จอดด้วยปล่อยโล่งไม่จอดก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมถ้าบ้านตัวเองไม่จอดจะต้องมีเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงจอดไม่ได้ทำไมถึงไม่จอดจะต้องจอดบ้านตัวเองให้เต็มก่อนถึงจะมาจอดตรงนี้ได้ในกรณีที่จอดรถให้เช่าเนี่ยมันเต็มแล้วแย่งกัน จะต้องให้เหตุผลว่าบ้านตัวเองจอดเต็มหรือยังถ้าเต็มแล้วถึงมาเช่าได้แต่ในกรณีถ้าที่จอดรถให้เช่าเนี่ยมันว่างมันไม่เต็มโอเคใครจะเช่าก็ได้แต่ถ้าเมื่อไรมันเต็มแล้วจะต้องใช้มาตรการต่อไปนะครับในส่วนนี้ผมบอกให้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยมีเพื่อนสนิทกันเลยเป็นเจ้าของบริษัทบริหารหมู่บ้านอ่ะอีกรอบนะบริษัทบริหารหมู่บ้านนะครับก็คือเป็นบริษัทที่รับเข้ามาบริหารจัดการในหมู่บ้านนี่แหละไม่ว่าจะเป็นรปภนิติบุคคลนะครับคนสวนเขาจะบริหารให้หมดเลยในส่วนนี้ผมได้รับองค์ความรู้นะครับจากบริษัทนี้มามากเลยตอนนี้เขาดูแลทั้งหมดประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โครงการได้ถ้าผมจำไม่ผิดในกรุงเทพและต่างจังหวัด สามสิบถึงสี่สิบ โครงการในส่วนนี้ใครอยากปรึกษานะครับในส่วนของนิติบุคคลการจัดตั้งนิติบุคคลหรือปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนบ้านที่จอดรถหรือต่างๆสามารถ add ไลน์ของส.แสงทองการช่างมาสอบถามได้และเดี๋ยวผมจะให้ contact ติดต่อไปนะครับว่าลูกค้าอยากจะติดต่ออยากจะสอบถามเราไม่ได้มีค่าหัวคิวเราไม่ได้คิดค่าบริการ add ไลน์มาถามเราได้เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันเราจริงใจนะคุณคุณผู้ชมนะครับปัญหาทุกทุกอย่างมีทางออกและตัวผมเองก็เคยมีปัญหาเรื่องที่จอดรถเหมือนกันนะครับตรงนี้อยากให้เข้าใจเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณจริงๆที่รับชมนะครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ